สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะโบกับพี่มีนะคะ ก็จะมารีวิวนะคะ การที่พี่มีเนี่ยได้เป็น interior มาออกแบบบ้านหลังนี้เป็นแบบพื้นๆบ้านๆเลยนะคะ แบบไม่ต้องตึงเครียดอันนี้คือได้ยินเสียงชัดกันหรือเปล่าเอ่ยได้ยินชัดใช่ไหมคะโอเคงั้นก็ไม่ต้องถอดผ้าแมสไหมอะ
ใช่ค่ะ ถอดแมสดีกว่าจะได้ยิน
ถอดดีกว่าโอเค ก็เข้าใจว่าสถานการณ์มันเป็นโควิดนะแต่ว่าคืออยากสวย <laughs> หยอกหยอกหยอกอาจจะเผื่อแบบว่าคุณผู้ชมจะได้ยินไม่ชัดกันนะคะ
<laughs>
พี่มีนต้องถอดไหม ไอ้ยา เขินหูแดงเลยทีเดียวเชียว
<laughs>
เขินอันนี้คือนางเขิน
อันนี้คือ interior ใช่ไหมคะ
หายใจ อันนี้คือ interior นะคะ มือหนึ่งของระดับโลกหยอกไม่ใช่หรอก
โลกของตัวเอง
ใช่แล้วของตัวเองอันนี้
เออโลกของตัวเอง
อะไรว่าอะไรที่มีว่าดีก็คือว่าดีนะคะ
โอเคค่ะ
ประเด็นคือว่าก็คือเป็นบ้านของพี่ที่พี่มีนรู้จักนั่นแหละนี่ต้องมีซินแสในการให้มาดูว่าอะไรที่ถูกที่ควรอะไรที่ไม่ดีก็ปรับเปลี่ยนเอาอะไรอย่างนี้เนาะนะคะนี่คือเป็นมุมของหน้าบ้านหน้าบ้านนี้คือเขาปรับเปลี่ยนอะไรบ้างคะพี่มีน
เปลี่ยนแต่ประตูรั้วเลยค่ะเปลี่ยนทั้งทุกอย่างเลยค่ะในนี้
อ๋อเหรอ
ไม่มีเขาเดิมเหลืออยู่เลย
นี่คือซินแสเขาได้พูดว่าอะไรบ้างไหมว่าต้องเปลี่ยนแบบเป็นสีนี้ไม้นี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือซินแสต้องการว่าต้องเป็นสีส้มเขียว ส้มเขียวแล้วเจ้าของบ้านเป็นคนอยู่นิวยอร์กมาก่อน
อื
เขาก็เลยต้องการ
ม
เป็นนิวยอร์กสไตล์โดยที่เอาส้มเขียวเข้าไปอยู่ในงานให้มันกลายเป็นนิวยอร์กส้มเขียวให้ได้
บ้านหลังนี้ใช้เวลา renovate ประมาณกี่เดือนคะ
ถ้าตามจริงๆประมาณ 5-6 เดือนก็น่าจะเสร็จแต่ผู้รับเหมาดึงเวลาก็ประมาณเกือบ2
อืม
ปีได้
<laughs> บ้านหลังนี้2 ปีเหรอคะ
2 ปีเลยเหรอ
ปีกว่าปีกว่าปีกว่า
อ๋อปีกว่า
แล้วผู้รับเหมาดึงเวลา
โอเคค่ะ เชิญเข้าบ้านได้เลยค่ะ
ก็เลยนาน
เอาเรื่องจริงมาพูด
เปิด
เอาเรื่องจริงมาพูด
คุณพระอ่ะค่อยๆเปิดอันนี้ที่อันนี้ดึงออก
มันต้องมีป้ายอ่ะเนี่ยเออ
อ๋อ
อ๋ออันนี้คือดึงออกเฮ้ยเมื่อ
<laughs>
โอเคโอเค
กี้เมื่อไหร่เราดึงเข้ากันเมื่อกี้นี้
อ่า
อืม
เชิญ
พื้นเราใช้เป็นปูนสแตมป์ ทำลายอะไรเราสามารถเลือกเองได้
อืม
โอเคแล้วก็เดินเข้ามาตอนแรกถ้าดูจากบ้านเก่าเมื่อก่อนเราจะมีต้นไม้อยู่ตรงนี้
เชิญค่ะ
เราย้ายต้นไม้ต้นนี้มาไว้ตรงนี้
อ
ตามซินืแสฮวงจุ้ยเขาบอกไว้ว่าไม่ได้
ม
อ๋อ
จริงๆตรงนี้ตามซินแสจะต้องมีน้ำตกด้วยแต่ยังไม่ได้ทำคือ
อืม โอเค
รถอันนี้อาจจะเป็นไอเดียของหลายๆคนคือตัวนี้เป็นตัวหยุดล้อรถเวลาเราขับรถเข้ามาปุ๊บล้อจะหยุดตรงนี้ก็จะไม่โดนผนังบ้านตรงนี้
อ่า
บางคนอาจจะอยากเป็นไอเดียว่าเอ้ยทำไงให้ล้อรถมัน จอดแล้วรู้ว่ามันหยุดอยู่ตรงไหน
อ่ะฝั่งด้านข้างนะคะ
ฝั่งด้านข้างก็คือตรงเนี้ยเราเจาะเพิ่มตรงส่วนครัว เราจะยืดเพิ่มขึ้นมา ให้มันเป็นแบบเป็นห้องครัวเป็นแบบเป็นกระห้องกระจก
อืม
แล้วก็เราก็จะทำให้มันแบบมีช่องแสงเยอะๆ
เขามีข้อแม้อะไรไหมคะระหว่างพื้นหน้าบ้านกับพื้นด้านข้างต้องคนละสีหรือว่าเป็นแค่ความชอบสีเฉยๆอ๋อ
เป็นความชอบของเจ้าของบ้าน
ที่ติดใจอยู่ที่มีนว่าที่บอกว่าสีส้มเขียวคือเฉพาะประตูส้มเขียวหรือว่าทั้งหมด
ทั้งหมดบ้านธีมไม่ส้มเขียวต้องอยู่ด้วยกันส้มไงส้ม
ส้มหรือเขียวก็ได้ ไม่ใช่เขียว และเขียวอยู่ตรงไหน
ต้นไม้ไงต้นไม้เขียว
อ๋อคือใช้
อ่
ก็คือเราพยายาม
อ๋อคือบางคนเขาจะไม่รู้เหมือนโบแน่ๆ
า
combination
แหละว่าแบบอะไรคือส้มเขียวตอนแรกคิดติดใจอยู่จะถามอยู่เหมือนกันว่าเขาบอกว่าส้มเขียวแต่คือเห็นประตูเป็นแค่สีส้ม
อ่
แต่เขียวคืออยู่
คือเน้น
า
ตรงไหน
ส้มเขียวเป็นหลัก
อ๋อ
แล้วเราก็พยายามเอาสีดึงสีอื่นมาเช่นเทาน้ำตาลอะไรเข้ามาเพื่อให้มันกลมกลืนให้มันจะอยู่กับส้มเขียวได้
คือให้เป็นโอเคโอเคใช้เขียวคือเป็นต้นไม้เป็นความเขียวก็คือได้
ใช่แต่ว่าถ้าเกิดเข้าไปในบ้านเราจะเห็นว่าส้มกับเขียวที่แบบชัดเลย
อืม
มันยากตรงที่ว่าทำยังไงให้ออกมาไม่เป็นแบบสังขยาเนอะ <laughs> ไม่สังขยาเขียวส้มปะคือมันยากในการเลือกเฉดสีที่มันแบบเฮ้ยไม่เห็นแล้วหิวเลยอะสังขยาอะไรอย่างเงี้ยเขียวส้มแต่ดี
แล้วอันนี้ถ้าดูข้างบนเราจะเห็น ระแนงใช่ไหมเห็นไอตัว เขาเรียกว่าอะไรนะ
เป็นซี่ซี่ฝั่งอันเนี้ยเหรอเป็นตะแกรงอะไรนะ
ตะแกรงเหล็กเนี่ยจริงๆเอาไว้บังคอมเพรสเซอร์แอร์
อ่ะตะแกรงเหล็ก
อ่
แต่ตอนนี้
เพื่อความสวยงามเหรอคะหรือว่ายังไง
า
ใช่ใช่เพราะไม่งั้นเราก็จะเห็นคอมเพรสเซอร์แอร์แบบชัดๆอันนี้อาจจะเป็นตัวเลือกหนึ่งแผนใครแบบ
อ๋อ
อยากแบบ ต้องมีแอร์อยู่หน้าบ้าน
อ๋อจะปิดยังไง
แล้วต้องการบังยังไงไม่ให้คอมเพรสเซอร์เห็นชัดๆก็เนี่ยแหละ
โอ้ยด
เป็นฉลุลายเลือกลายเองทำเอง
ี
อื
ร้านเขาสามารถทำได้ทุกอย่าง
ม
อ๋อ
แล้วแนวคิดประตูหน้าบ้านนี้ยังไงคะทำไมถึงกว้างขนาดนี้
ซินแสอีกหรือเปล่า
ซินแสค่ะ
อืม
เขาบอกไว้ว่าประตูต้องยาวต้องมีความกว้าง 2.12
อ่า
ต้องมี 12 ด้วยนะ
ต้องเป๊ะๆเลยใช่ไหม
ต้องเป๊ะๆจะวัดปุ๊บ 2.12 เมตร
ก็เลยออกมาเป็น
สูงด้วยใช่ไหม
ความสูงด้วยคือ้กำหนดคือต้องเท่านี้เราก็เลยต้อง
ประตูแบบนี
อ๋อเหรอ
สั่งทำประตูมาเป็นไซส์พิเศษ
อืม โอเคค่ะ
คือบ้านหลังนี้คือทุกอย่างตามฮวงจุ้ยหมดแม้กระทั่งการเดินท่อจริงๆเดินแค่นี้ตรงๆได้ละไม่ซินแสให้เดินรอบบ้าน ก็ต้อง
เพื่อ
อืม
ทำตามเขาบอกว่าจะได้เป็นน้ำอะไรไหลอยู่ในวนในบ้าน
อ๋อวนเข้าไป
อื
อะไรสักอย่าง
ให้มันยากกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยให้มันเยอะกว่าเดิมไหล
ม
ใช่ใช่
เวียน อืม
ค่ะ ตามไปดูในบ้านกันค่ะ
ฮัลโหล
เข้ามาแล้วหูแอร์ฉ่ำมาก
เข้ามาแล้ว ประตูความกว้าง 2.12 เมตร
ที่บอกคือด้านหน้ากับด้านในคือจะเหมือนกันเลย
อืม
ใช่ แล้วเราก็ต้องให้มันเป็นอารมณ์แบบเนี้ยพอเราเข้ามาปุ๊บเราจะรู้สึกว่าเหมือนไม่ได้อยู่เมืองไทย
มันดูอบอุ่น
อืม
มันจะดูอบอุ่นดู
เนาะ
homey homey หน่อย
อืม
แล้วก็เราใช้ส้มจากการใช้อิฐ ซึ่งเราไม่เคลือบ เราไม่ทา A100 หรืออะไรเลยคืออิฐมายังไงเราทาอย่างนั้น
อื
แต่เป็นอิฐตกแต่ง
ม
แล้วพอด้านนี้เราก็เลยใช้สีเขียว
ค่ะ อ๋อใช่ที่พี่บีมบอกเลยที่ซินแสบอกว่าจะเป็นส้มกับเขียวอยู่ด้วยกัน
เป็นส้มเขียวใช่ส่วนพื้นเราก็เลือกไม้ที่มันออกแนวค่อนข้างจะออกแนวเหลืองๆออกส้มๆนิดนึง
อื
มันก็จะเพิ่มความ
ม
homey ให้บ้าน
แต่น่ารักมากเลยนะเข้ามารู้สึกแบบอบอุ่นเลยอะดูแบบ
ขึ้นมา แล้วเฟอร์นิเจอร์ทุกชิ้นต้องมีต้องแอปพูฟก่อน ไม่แอปพูฟนี่ไม่ให้ซื้อ แต่ต้นไม้อันนี้กับอันนั้นมาจากไหนไม่รู้
ได้อ๋อโซฟานี้คือพี่มีนก็คือไปเลือกเองด้วยใช่ไหมคะไปดูเอง
โอเค ใช่ค่ะไปดูด้วยกับลูกค้า
อันนี้สั่งทำไหมอะพี่มีนเสร็จตามไหมหรือว่า
มีขาย
เอามีขายอยู่แล้ว
ใช่
แล้วพวกที่มันเป็นพวกหน้าต่างอะไรเงี้ยซินแสเขาต้องบอกไหมพี่มีนว่าต้องหน้าต่างกี่บานความสูงกว้างยาวแบบนี้ถูกไหมคะ
เขาจะบอกว่า
อะไร
ตำแหน่งว่าควรจะวางประมาณไหน
ควรจะวางตรงไหน อ๋
อ
ให้มันดูโปืร่งโปร่ง
ม
อ
โล่งๆ ส่วนโคมไฟอันนี้
อืม
น่าจะโฮมโปร
โฮมโปร
เอาบุญถาวรบุญถาวร
เอาเนาะ
อ่ะบุญถาวรเข้ามา
รอรอ
ห้องเก็บของมันเป็นห้องใต้บันไดเราก็เลยทำเป็นช่องเพื่อแบบไว้เก็บของได้เป็นตู้โชว์แล้วเราก็จะมีส่วนตรงนี้ ที่เป็นตู้ห้องเก็บของเล็กๆที่ประตูน้อยๆ
อ๋อนี่ประตูน้อย
อืม
เข้าไปแล้วก็ทำสีพ่นสีหน้าบานให้เข้ากับสีของผนัง ซึ่งนี้เป็นผนังเบา
อ๋อ น่ารัก
แล้วมุดเข้าไปปุ๊บเราจะเห็น ปั๊มน้ำเพราะที่มาอยู่ตรงนี้เพราะอะไรเพราะซินแสบอืก
อ ม
อ๋อเหรอ
อันนี้คือ
ปกติแล้วว่าบางที่โบเคยเห็นบ้านที่มีบางคนเขาก็จะแบบเดินขึ้นแล้วก็หักไปได้เลยโดยที่ไม่มีประตู
ใช่เพราะว่าอันนี้ข้างบนต้องบอกว่าทางเจ้าของบ้านเขาต้องการให้ห้องน้ำห้องแต่งตัวเป็นแบบเปิดโล่ง
อ๋
อืมต้องการความเป็นส่วน
ฉะนั้น
อ
ตัว
ถ้าสมมติว่ามีเกิดมีเพื่อนมาบ้านเดินขึ้นไปอาบน้ำอยู่ไม่โอเคก็เลยทำประตูส่วนนี้ดีกว่า
อ๋อ แสดงว่าข้างบนไม่มีประตูเลยโอเพนหมด
มีประตูเฉพาะห้องนอนนอกนั้นโอเพนอาบน้ำนี่คือดูทีวีได้เลย
อ๋อเลิศ เลิศ
ก็คือเข้ากับสไตล์ New York Loft
อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่างบที่ออกแบบเนี่ยไม่รวมของเครื่องใช้ทั้งหลายนะคะ
ให้เข้า
เพราะดูของเครื่องใช้แล้วสเมกทั้งนั้นเลยดู
อ้าวโหย
สเมกสีเขียวด้วย คือประเด็นคือเนี่ยแหละตู้เย็นเดียวก็แพงกว่าครัวทั้งครัวแล้ว
อืม สวย
ใช่ <laughs> หนูเคยอยากซื้อไปเห็นราคาแล้วเป็นลม
เออ
โหแล้วนี่คือแบบครบเซตเลยนะ
อื
ครบเซตสี
สเมกหมดเลย
ม
เขียว
ตรงนี้มีแนวคิดยังไงคะถึงเอาแบบหน้าต่างมาวาง
ก็คือเราต้องการเจ้าของบ้านเขามี reference ให้เราว่าเขาอยากได้แบบเหมือนมองออกไปแล้วก็เป็นวิวต้นไม้เวลาทำครัว
อ่า อื ม
แล้วทุกอย่างมันก็คือโล่งหมด
อืม
อืม
กว้างขึ้นไปอีกอ่ะ
ใช่ครับ
อืม
แล้วก็ตู้ทุกอย่างเป็นสีพ่นจากกันน้ำ
เห็นปุ๊บนี่อยากอบขนมเลยอ่ะ
ใช่น่าทำอะไรแถวนี้ได้ใดมาก
top ก็เป็นหินเทียม
นะครับ
เอ๊ะสมัยต้องเข้าแล้วป่ะคะเนี่ยสมัยทั้งนั้นเลย
ต้องแล้วแหละ
แล้วคือวางเหมือนแบบเหมือนรู้กันนะ <laughs> วางแบบเหมือนรู้กันมากแต่สวยน่ารักมาก
อ่าฮะ
สีนี่คือเขามีเองอยู่แล้วใช่ไหมพี่มีน
ใช่ใช่มันมีหลายสีสมัยมีหลายสี
อ๋อ นึกว่าต้องสั่งไปอีกอ๋อไม่นั่นเลย มุมนี้ก็คือเรา built-in ไหมคะ
ตู้โชว์ตู้โชว์ built-in ค่ะ built-in ทุกอย่างทำใหม่หมดเลย
อ๋อ
อืม
แต่มันก็สะดวกคือสวยด้วยแล้วก็สะดวกด้วยนะถึงว่าหันหลังมาหยิบจับปุ๊บปั๊บนี่นั่น
ใช่ อะไรอะไรอยากโชว์ก็ตู้โชว์อะไรไม่อยากโชว์ก็เก็บข้างบน
อืม
อืม
โอเค
ฝั่งนี้ซินแสได้บอกไหมพี่มีนว่าต้องเป็นประตูแบบอะไรอย่างนี้ ไหมเกี่ยวไหม
ระบุความกว้าง
ก็
ระบุความกว้าง
ใช่เขาจะ ระยะความกว้าง
ความกว้าง
อ๋อ
เราก็เลยทำเป็นประตูบานพับซะ
อ๋อ
อืม
เดี๋ยวนะมันตรงข้ามกับประตูหน้าบ้านไหมเพราะว่าบางที่โบเคยได้ยินว่าเขาบางคนบอกให้ถ้าห้ามตรงกันบางคนก็บอกตรงกันหรือมันแล้วแต่พื้นที่
อันนี้ซินแสดูแล้วบอกว่าได้ อ่า
อ๋อเงินเข้าเงินเข้าอะไรอย่างเงี้ยเนาะทั้งกว้าง
เดินเข้าอันนี้คือครัวนอกพอเข้ามาเป็นครัวไทย แล้วก็ล่าอยากได้เป็น
ค่ะ
เอาอยากให้มันมีจุดเด่นก็เลยเป็นเอากระเบื้องลายตุรกี
อ่า
มาวางปิด แล้วก็เปิดช่องแสงอันนี้คือซินแสบอกว่าต้องเปิดช่องแสงมาตรงนี้ความกว้างต้องแค่60เซนอย่าเกินนี้
อืม
อ๋อ
อื ม ดูช่องแสงนะ
อันนี้ก็จะออกให้มันดูแบบวินเทจหน่อย
แต่มันก็ดีนะคือทำให้กลางวันคือมันสว่างไปเลยอะได้แสงจากข้างบนลงมา
ๆใช่ ใช่ แล้วก็เหมือนเดิม top เป็นหินเทียม
ดูโดดเด่นมากเลยอะ
หน้าบานเป็น หน้าบานเป็น สีพ่น ติดคิ้ว
อืม
นี่ก็เป็นครัวไทยคือตำแหน่งซินแสเนี่ยคือเขาจะห้ามเตากับซิงค์เนี่ยตรงกัน
อืม
อ๋อหมายถึงว่าตรงกันข้ามอย่างเงี้ยเหรอคะห้าม
ไม่ได้ใช่
ต้องให้เบี่ยง
ใช่
น้ำกับไฟ
ถ้า
แต่
ใช่แล้ว
เออกำลังพูดเหมือนกันเลยกำลังคิดว่าเป็นน้ำกับไฟแน่ๆห้ามตรง
ใช่ใช่
ใช่แล้วก็เวลาเปิดประตูมาปุ๊บห้ามเห็นเตา
กัน
คือเตาห้ามตรงกับประตู
อ
อ๋ออ๋
เพราะฉะ
ื
อ
นั้นเตามันก็เลยเอียงมาด้านนี้
ม
อ๋อ
อ่า
ได้ความรู้ไปอีกหนึ่ง
ใช่
หลักง่ายๆจำไปใช้กัน
ไปซื้อมา เออ
อ่าใช่ใช่หลักง่ายๆเผื่อไม่ต้องเสียตังค่าซินแส
ใช่
อันนี้ถามเผื่อมีใครไม่รู้ว่าบ้านสองชั้นเราต้องใช้ปั๊มน้ำหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ ยังไงก็ต้องใช้ปั๊มน้ำเพราะไม่งั้นแรงดันน้ำไงก็ไม่ถึงน้ำก็ไม่แรงใช้ปั๊มดีกว่า
เพราะว่า อืม เพราะว่าบ้านสมัยนี้เหมือนจะมีปั๊มน้ำกันหมดแต่ว่าถ้าเป็นบ้านสมัยก่อนจะยังไม่มี
ใช่ ใช่แล้วบ้านไหนใช้บ้านหลังต่อไปก็จะไม่มีน้ำใช้
แล้วให้ความรู้นิดนึงบ้านสองชั้นนี้เราควรจะใช้ปั๊มน้ำกี่ลิตรโดยประมาณ
1,000 ถึง 1,500 ลิตรน่าจะได้อยู่ใช่
ก็จะอยู่ อืม
แล้วทำกิมมิคเล็กๆในห้องน้ำ ไหมมีโคมไฟเล็กๆอยู่ตรงกลาง
น่ารักมาก
ประเด็นคือไม่อะไรคือแค่อ่างกับตัวชักโครกก็น่าจะ แพงกว่าการตกแต่งในห้องน้ำน่าจะประมาณสัก 4-5 หมื่นได้ถ้าจำไม่ผิดตอนที่จะไปเลือกดูชั้น2กัน
อันนี้เราเลื่อนคือพี่มีออกแบบเองปะคะหรือว่าความชอบของเจ้าของบ้าน
พี่ออกแบบครับ
ให้เป็นเลื่อนอย่างนี้ล่ะ
ใช่ครับ
อ๋อ
แต่คือบ้าน
จะบอกว่าขึ้นมาแล้วว้าวมาก
ว้าวมาก
ห้องน้ำหันขวาไปเลยเชอ
ทุกคนอาจจะงงว่าทำไมมีกระจกเปล่าเพราะซิงค์เราอยู่ตรงนี้ เราก็เลยส่องกระจก
โอ้สวยมาก
กระจก
คือแบบ open จริงๆอ่ะ
มี
เป็น open คือเราทุบตรงนี้ทิ้งหมดเลยถ้าเกิดตามดูตามแบบบ้านเดิม มันจะมีห้องน้ำห้องน้ำก็จะอยู่แค่ตรงนี้
อืม
อันนี้เราก็ทุบแล้วก็ออกไปเป็นห้องเป็นแบบห้องน้ำ outdoor เลย
อืม
แล้วก็ตรงนี้ตอนแรกที่ออกแบบจะมีกระจกตรงนี้ด้วยแต่เนื่องจาก คนข้างล่างมันมองขึ้นมาเห็น
อ๋อ
อืม
ก็เลยถอดออกดีกว่า
จริง
แต่เผื่อมีคนจะแบบไอเดียแบบอยากได้กระจกตรงอ่างอาบน้ำก็
อืม ก็ได้เหมือนกัน
ใช่แต่เผอิญว่าตรงนี้มันติดกับหน้าต่าง
มา มันติดกับหน้าต่างตรงเขาเป็นห้องบ้านหัวมุมพอดีก็เลยไม่เหมาะ
คนเป็น คนจะพลุกพล่าน
แต่ว่ามีกระจกฝั่งนี้แทนใช่ไหมครับ
มีกระจกฝั่งนี้แทน
เพราะว่า
นะ
เพราะว่าเป็นซิงค์ไงซิงค์ปุ๊บ
มัน
อื
ส่องกระจกมา
ม
อ่า
โอเค
แล้วคือตรงนั้นเป็นฝักบัวก็มี
อาบน้ำ ใช่อาบน้ำโชว์กันไป
เฟอร์นิเจอร์นี่ก็คือสวนจตุจักรหมดเลยไหมคะ
ใช่ค่ะ ทุกอย่างตัวนี้ built-in ตัวนี้ built-in ตรงซิงค์เรา built-in
แต่เรายังไม่บอกว่าร้านไหนบอกแค่ว่าจตุจักร อ่า
เพราะว่ายังไม่เข้าถ้าเข้าเราจะบอกร้าน
<laughs> ยัง
นี่ก็จะเป็นห้องอาบน้ำฝักบัวทองเหลือง
อืม
อันนี้เราก็ใช้เป็นกระเบื้อง แล้วถ้าเกิดใครบางคน ไม่รู้ว่าจะซื้ออะไรมาวางพวกสบู่แชมพูก็ทำแบบนี้ก็ได้ เราก็ไม่ต้องซื้อ
เป็นยื่นออกมานิดนึงวางของได
ก็จะแบบเป็นยื่นออกมา ให้วางข้องได้
ฟังก์ชันอีกแล้ว
คือบางคนเขาต้องเหมือน ไปซื้อพื้นมาต่อไปเลย
ใช่ โอเคตรงนี้จะเป็นห้องนั่งเล่น ด้านบนที่จะติดกับฝั่งห้องน้ำเลย
อือหือ
ก็เลยเราจะมีเป็นกระจกโพลีคาร์บอเนต ไม่โพลีคาร์บอเนตใช่เอามาขวางนิดนึงแต่มันก็จริงๆมันก็มองเห็นแหละ
อืม
กัน space นิดนึง ก็จะเป็นห้องนั่งเล่นเล็กๆอยู่ข้างบนติดกับห้องนอนแล้วเราบางทีเราอยากจะได้
ดูทีวีไปอะไรไป
walk in closet เราก็สามารถทำให้ได้ ก็ทำเป็นตู้กระจก
อืม
แล้วก็เดินเข้าไปเป็น walk in
อยากได้เลยค่ะ
อยากได้ครับ
<laughs> เป็นกระจกแบบนี้เลยนะเปลี่ยนไปอะไรไปเนาะดูหนังไปเปลี่ยนไปหูสบายจะตายอ่ะเนี่ยเดินห้องน้ำเสร็จปุ๊บเดินเข้ามาในนี้ได้เลยอ่ะ
อืม
ก็จะเป็น walk in closet
สะดวกสบายสวยงาม
แล้วก็ อันนี้ โอเคเราก็เข้ามากันที่ห้องนอน ห้องนอนเนี่ยถูกกำหนดว่าห้ามมีดาวไลท์ข้างบน จะเห็นว่าห้องเนี้ยไม่มีดาวไลท์เลย
อืม
เราเลยใช้ไฟกิ่งแทน กับโคมไฟตั้งพื้นแทนเป็นแสงสว่าง
อ
โอเคื
ม
แล้วก็ การปูกระเบื้องยางเราจะเห็นว่าเราจะปูแนวนี้ เพราะว่าตามหลักของฮวงจุ้ยแล้วเขาไม่ควรปูขวางคนนอน
แนว
มันคล้ายๆเหมือนเราคานเราพาดใช่ไหมแล้วก็เหมือนกันลักษณะเดียวกันก็คือเลยปูตามทางนอน
อืม
แล้วก็เตียงเนี่ยจะเป็น ที่เลือก queen size เพราะว่าตามฮวงจุ้ยคือไม่ควรที่จะเตียงเนี่ยเหลื่อมประตูถ้าเหลื่อมก็เหลื่อมได้นิดหน่อยห้ามเหลื่อมตรงกลาง มันก็เลยห้องนี้ก็เลยจุได้แค่ queen size
อ๋อคือนี่ไงสังเกตประมาณว่าความยาวของเตียงกับประตูมันต้องแบบห้ามเกินกันหรือเกินกันจริงๆก็คือห้ามเกินครึ่งหนึ่ง
ซึ่งก็ ใช่ ประตู ห้ามเกิน ได้นิดนึงใช่
ของความกว้างประตู
ใช่ ก็ดีก็ใกล้ชิดดี
อืม อืม
queen size
แล้วเรื่องทิศการนอน
ทิศการนอนเตียงที่มีทิศเนี่ยจะดูจากธาตุคนเขาจะเอาธาตุของเจ้าของบ้านสองคนมาดูกันคือเจ้าของบ้านเนี้ยเป็นธาตุทอง กับธาตุดินมันก็เลยต้องเป็นส้มกับเขียวทิศที่นอนหันไปเนี่ยต้องเป็นทางทิศใต้ ก็เลยหัวเตียงก็เลยหันไปทางทิศใต้ ห้องนี้ก็คือจะเรียบๆเพราะว่าห้องนอนเจ้าของบ้านอยากได้แบบเรียบๆไม่มี ง่ายๆก็เลยเป็นสีเขียวแต่ถ้าดูดีๆเราจะเล่นเขียวสองสี เราจะเป็นเขียวเข้มกับเขียวอ่อน
อืมเพื่อให้มันมีแบบไม่ได้แบบ
ใช่
สีเดียวไปล้วนๆเลยประมาณนี้
ใช่ก็จะดูว่าห้องเนี่ยผนังจะเป็นเขียวซึ่งมีสองเฉดกับพื้นที่มันจะออกเป็นแนวเหลืองส้ม
อืม
มันก็ยังคงคอนเซ็ปต์
ก็ยังคงความเป็นแบบว่าเขียวส้ม
เขียวส้มใช่ใช่ถูกต้อง
อยู่นั่นเอง แล้วเพิ่มอีกนิดนึงพี่มีนบางคนก็อาจจะเอะอะว่าเอ้ยมันหันหัวไปทางใต้เนี่ยถ้าความเชื่อโบราณนะแบบที่โบเคยเข้าใจคือใต้คือไม่ดีอะอะไรนะที่ตะวันตกหรือใต้
ไม่จริงๆต้องตะวันตกไม่ด
เอี อไม่ดีแต่คือนี่ก็อย่างที่พี่มีนบอกเลยว่ามันอยู่ที่คนที่อยู่อาศัยด้วย
จ้าใต้นอนได้ ใช่
ก็จะเป็นธาตุนู่นนี่นะเขาต้องดูแบบโงเฮงของเจ้าของบ้านส่วนตัวอีกว่าหันไปทางไหนถึงจะดีนะคือทุกคนก็จะไม่เหมือนกันนะคะตาม ศาสตร์ใดศาสตร์หนึ่งนั่นเอง
อ่าถูกต้องค่ะน่าจะถึงช่วงเวลาที่ทุกคนอยากจะรู้แล้วว่าหลังเนี้ยทั้งหมดเท่าไหร่ต้องบอกก่อนว่าหลังเนี้ยเป็นอาคารเก่าเป็นอพาร์ตเมนต์เก่าสีเสือเนี่ยเราแทบจะต้องแบบ
นะคะ
skim สีใหม่หมดเลยเราก็ต้องมีการทุบทิ้งเราใช้ได้แต่โครงเนาะ ฉะนั้นหลังเนี้ยตอนแรกอะเราเหมาตีราคามาประมาณ 2.5 ล้านบาท แต่พอทำไปทำมามีการเพิ่มเติมเล็กน้อยแต่ก็จบอยู่ที่ประมาณ 2.8 ล้านบาทก็เราจะได้ บ้านที่ renovate ออกมาแบบนี้เลยแต่ราคานี้ก็ต้องบอกว่าไม่รวมพวกอุปกรณ์ เครื่องใช้โซฟาลอยตัวแล้วก็พวกอ่างพวก อุปกรณ์ครัวสมงสเมกทั้งหมดเนี่ยไม่รวมก็จะจบเนี่ยบ้านสวยๆตามนี้
แล้วถ้าใครสนใจ
ถ้าใคร
อยากติดต่ออินทีเรียพี่มีน
สนใจติดต่อก็ตามข้างล่างได้เลยอยากให้เราออกแบบให้ตามสไตล์ไหนสไตล์นิวยอร์กอังกฤษหรืออะไรบอกเราได้
งบเท่าไหร่
งบ เท่าไหร่บอกเรามา ถ้าดูในตอนหน้าเราจะไปดูคอนโดราคา5ล้าน งบอยากได้แบบแต่งแบบ luxury style แต่มีงบแค่ 200,000 บาทเราจะทำไงให้ luxury แบบ 200,000 บาทก็ติดตามคลิปหน้า
ขอบคุณค่ะ
ครับ